ทุกคนคะครูทาร่ามีเคล็ดลับที่คุณจะปกป้องตัวเองจากแวมไพร์พลังงาน มันเป็นแค่เคล็ดลับง่ายๆค่ะ ผู้คนใช้เทคนิคนี้มากมาย และสำหรับครูทาร่าแล้วมันเป็นวิธีที่ง่าย ที่เราทุกคนสามารถทำได้ เวลาที่คุณพบเจอใคร ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงานของคุณใครก็ตามค่ะ คือการไม่มองตาของบุคคลนั้นโดยตรง คุณอาจจะคิดว่าแปลกนะคะ แต่สิ่งนี้ช่วยได้จริงๆค่ะทุกคน คุณรู้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ครูทาร่าอยากจะยกตัวอย่างค่ะ หากคุณเจอเพื่อนคุณ คุณมีการพูดคุยสนทนา แล้วคุณถามเขาว่า เธอสบายดีไหม เธอเป็นอย่างไรบ้าง พวกเขาบอกคุณว่าฉันสบายดี ฉันโอเค แต่คุณสื่อสารกับเขาและคุณมองลึกเข้าไปที่ดวงตาของเพื่อนคุณ คุณรู้สึกถึงอารมณ์ แล้วคุณอาจจะถามว่าเธอมีเรื่องไม่สบายใจหรือไม่ หรือมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอหรือเปล่า คุณรู้ได้อย่างไรคุณรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณสามารถอ่านได้จากพลังงาน เมื่อคุณมองลึกเข้าไปในดวงตาของเพื่อนของคุณ หรือคนที่คุณพูดคุยกับเขา และนั่นค่ะเป็นเหตุผลค่ะว่ามันมีคำพูดที่บอกว่า ดวงตาเป็นกุญแจสู่จิตวิญญาณ พลังงานส่วนใหญ่มาจากดวงตา และพลังงานส่วนใหญ่ที่ได้รับก็มาจากดวงตาค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วหากในอนาคตในวันข้างหน้า คุณรู้สึกว่ามีใครบางคนระบายพลังงานคุณ ด้วยการปฏิเสธสิ่งที่คุณสามารถทำได้ง่ายๆก็คือ เพียงแค่มองรอบๆใบหน้าของบุคคลนั้นค่ะ แต่ห้ามมองเข้าไปตรงตาและคุณจะรู้สึกเลยค่ะว่า คุณกำลังปกป้องตัวเอง และคุณไม่ได้รับพลังงานในเชิงลบเหล่านั้น ลองไปทำดูนะคะทุกคนแล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า